โอ้โหดู หมากผู้หมากเมียฮะ สวยงามมากๆเลยฮะ เขาปลูกเป็นแนวรั้วนะประดับนะ สวยจริงๆฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น หมากผู้หมากเมีย แดงสยามหรือว่าทับทิมสยาม ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ประดับที่น่าปลูกเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กพามาชม ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่ หลายๆคนตามหาหลายๆคนอยากจะปลูกนะ ปลูกประดับบางคนก็นึกไม่ออกว่าจะปลูกประดับยังไงให้มันสวย ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะสำหรับ คนที่ อาจจะมีร้านค้าหรืออะไรเนี่ย นะ หรือว่าพื้นที่เล็กๆน้อยๆอยากจะปลูกเป็น แนวรั้วสวยๆก็ได้ฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ ปลูกเป็นแนวรั้วสวยๆเลย แต่ว่า ตอนนี้มันอยู่ในร่มนะค่อนข้างที่จะร่ม โดนแดดบ่ายๆนิดหน่อย มันก็เลยสีแดงไม่สดใสเท่าไหร่ แต่ถ้าเขาอยู่กลางแดดแล้วโอ้สีนี่ตรงนี้จะโดดเด่นมากๆเลยนะออกโทนสีชมพูหรือว่าสีออก ชมพูเข้มๆอย่างเงี้ยนะสวยมาก นะ แม้จะอยู่ในร่มก็ยังสวยนะเห็นไหมฮะเนี่ยขอบใบเขาสีชมพูเนี่ย สวยมากๆนะใบออกโทน น้ำตาลม่วงนะ นี่ฮะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวสวยงามเลยฮะ หรือบางคนอยากจะปลูกเป็นใส่กระถางก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะ ขยายพันธุ์ก็ง่าย โดยการตัดปักชำนะ หรือบางคนก็อยากจะตอนก็ได้ตอนกิ่งก็ได้ นี่แหละไม้สวยๆวันนี้น้าเล็กเอามาฝากนะ เผื่อเป็นอีกหนึ่งมุมมองสำหรับคนกำลังมองหาการปลูกว่าจะปลูกยังไงดีนี่ฮะปลูกเป็น แนวรั้วอย่างนี้ก็สวยงามฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ